สวัสดีค่ะ สารคดีพิเศษชุดกองทัพบกกองทัพคู่แผ่นดิน วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าซึ่งตั้งอยู่บริเวณเขาชะโงกจังหวัดนครนายกค่ะ ที่นี่คือสถาบันการศึกษาทางทหารหลักในระดับอุดมศึกษา เราจะพามาหาคำตอบค่ะว่า อะไรคือหัวใจของการผลิตนายทหารสัญญาบัตรให้แก่กองทัพบก และสร้างผู้นำที่มีความเป็นสุภาพบุรุษ เป็นนักรบและนักพัฒนามาอย่างต่อเนื่องยาวนานมากกว่า 100 ปี นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระราชทานกำเนิดโรงเรียนแห่งนี้ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2430 ค่ะ
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปรับปรุงพัฒนากิจการทางทหารของกองทัพไทย ให้มีลักษณะตามแบบอย่างยุโรป และมีพระราชดำริว่านายทหารสัญญาบัตรนั้นเป็นตำแหน่งสำคัญ ผู้เป็นนายทหารสัญญาบัตรต้องมีความรู้ความสามารถ มีอัธยาศัยและจิตใจมั่นคง ตั้งอยู่ในความเที่ยงธรรม สามารถควบคุมและปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างได้ผล จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาโรงเรียนนายร้อยขึ้น ณ บริเวณพระราชวังสรานรม เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2430 โดยใช้นามว่าโรงเรียนทหารสรานรม ต่อมาได้ย้ายสถานที่ไปตั้งที่บริเวณถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพมหานคร เรียกชื่อว่าโรงเรียนนายร้อยทหารบก และเมื่อปีพุทธศักราช 2491 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานนามว่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และเมื่อปีพุทธศักราช 2529 ได้ย้ายที่ตั้งไปที่เขาชะโงก ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า มุ่งมั่นผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักที่มีความรู้ทั้งด้านวิชาการ วิชาทหาร และการเสริมสร้างคุณลักษณะผู้นำ ผู้สำเร็จการศึกษาจะได้รับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรตามสาขาวิชาที่เลือกศึกษา โดยมีพิธีพระราชทานกระบี่ครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้ การเรียนการสอนและการฝึกของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจะหล่อหลอมให้นักเรียนนายร้อยมีความรอบรู้ในวิชาชีพทหาร มีทักษะการใช้ชีวิตและการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ มุ่งพัฒนากองทัพบกและพัฒนาประเทศ ที่สำคัญคือเป็นผู้นำที่ยึดมั่นในอุดมการณ์เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ พร้อมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย จิตวิญญาณแห่งความจงรักภักดีได้ถูกถ่ายทอดให้แก่นักเรียนนายร้อยมาทุกยุคทุกสมัย อีกทั้งพระมหากรุณาธิคุณของพลเอกหญิงศาสตราจารย์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเข้ารับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาตั้งแต่พุทธศักราช 2523 ยิ่งทำให้นักเรียนนายร้อยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมอาจารย์ และเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างหาที่สุดมิได้ ปัจจุบันโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามีครูอาจารย์และนายทหารปกครองรุ่นใหม่ที่จบการศึกษาจากต่างประเทศ และได้รับทุนไปศึกษาในสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ เข้ารับราชการเป็นอาจารย์หลายท่าน โดยนำความรู้หลักนิยมทางทหารของชาติตะวันตก และประสบการณ์ที่ได้รับมาร่วมปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนนักเรียนนายร้อยให้ทันสมัยควบคู่ไปกับองค์ความรู้และอุดมการณ์ที่สืบทอดมาอย่างแข็งแกร่งยาวนานมากกว่า100 ปีของสถาบันแห่งนี้
ตั้งแต่วังสราญรมย์บกทบปัจจุบันแล้วก็อันนี้นี่ก็คือเป็นที่3ครับของโรงเรียนนายร้อยแต่ว่าเป็นหนึ่งในสถาบันต้นๆนะครับที่แบบว่ารัชกาลที่5เนี่ยทรงให้ความสำคัญมากในการที่ รักษาความมั่นคงของประเทศนะครับแล้วก็การสร้างเหมือนกับว่าผู้นำขึ้นมาก็มี ลูกหลานของท่านก็คือทูลกระหม่อมอาจารย์นะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านก็เกษียณแล้วทรงเกษียณไปสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าท่านก็ยังเสด็จทรงสอน
หลักๆจะแบ่งเป็น3สายใหญ่ๆครับก็จะมีสายสาขาวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ครับแล้วก็สาขาสังคมศาสตร์ครับการเรียนของที่นี่ก็จะเทียบเท่ากับ ระดับป.ตรีครับก็จะเท่ากับตามมหาวิทยาลัยที่อยู่ด้านนอกครับก็ หลักๆแล้วเนี่ยผมจะสอนเด็กเกี่ยวกับหลักเหตุและผลนะครับก็คือในการที่จะไป ถึงเด็กจะไม่ได้จบไปเป็นวิศวกรก็จริงแต่ว่าเรื่องของพื้นฐานหลักเหตุและผลเนี่ยก็ต้องมีการสอนสอดแทรกเข้าไปในชั้นเรียนในช่วงที่สอนภาควิชาการด้วยนะครับก็เพื่อในวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาได้เติบโตไปเนี่ยนะครับเขาจบออกไปเนี่ยเขาจะต้องไปเป็นผู้นำของกองทัพ
สาขาวิชาที่ผมสอนอยู่นะครับก็เป็นสาขาวิชาคณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์ทางด้าน Cyber Security อะไรประมาณนี้ครับก็สำหรับการเรียนการสอนนะครับยุคนี้นะครับเราจะเน้นการที่ว่าเป็นเขาเรียกว่า active learning ครับก็คือการที่ให้มีนักเรียนได้มีเขาเรียกว่า interaction กับอาจารย์เพิ่มขึ้นนะครับ
การทำงานอย่างมีความสามัคคี การมีระบบอาวุโส มันอาจจะฟังดูศักดินาอาวุโสนิดนึง แต่ในทางปฏิบัติ คือ ตัวผมเองถ้าผมเป็นผู้นำผมไม่สามารถทำงาน 10 อย่างที่มีมิติหลายมิติได้ด้วยตัวเอง คราวนี้เราอาจจะใช้สายการบังคับบัญชาเพื่อทำงานประหยัดเวลาสองใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนความสามัคคีรุ่นพี่รุ่นน้องตายแทนกันได้อย่างนี้ คือ มันอาจจะไม่มีภัยคุกคามระดับสงครามให้เห็น แต่พื้นฐานของการทำงานของการเป็นทหารเลย อย่างน้อยผมมองไปข้างหน้า มองไปข้างหลัง มองไปซ้ายไปขวา ผมสามารถเชื่อใจเขาได้ว่า เรากำลังทำงานเพื่อพาส่วนรวมขององค์กรไปข้างหน้า เรากำลังทำงานเพื่อเป็นทหารอาชีพก็คือเพื่อที่จะรับใช้คนอื่น ถ้าเรายังเชื่อใจคนรอบๆไม่ได้ แล้วเราจะเชื่อใจให้เขาไปทำงานเพื่อรับใช้คนอื่นได้อย่างไร
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารับสมัครนักเรียนชายที่จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อายุไม่ต่ำกว่า 16 ปี และไม่เกิน 18 ปี สอบคัดเลือกเข้าเรียน โดยมีการสอบทั้งภาควิชาการ การตรวจร่างกาย สอบสัมภาษณ์ และสอบพละศึกษาก่อนเข้าศึกษาเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกเป็นเวลา 2 ปี จากนั้นจึงเข้าเป็นนักเรียนนายร้อย ศึกษาตามหลักสูตรปริญญาตรีเป็นระยะเวลา 5 ปี เพื่อจบการศึกษาเป็นนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพบก ส่วนการผลิตทหารชั้นประทวนเป็นภารกิจของโรงเรียนนายสิบทหารบก โดยรับสมัครผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าโดยจะรับสมัครสอบคัดเลือกบุคคลพลเรือน ทหารกองประจำการ ทหารกองหนุน พลอาสาสมัครประจำการ และอาสาสมัครทหารพราน เข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารบก หลักสูตร 1 ปี และศึกษาต่อณโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการอีกจำนวน 6 เดือน จึงได้รับการแต่งตั้งยศเป็นสิบตรี เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเข้ามารับใช้ชาติจากทั่วประเทศ
โควต้าพลทหาร ได้ใบแดงมาครับ คือ ได้ใบแดงเนี่ยรู้สึกว่าแม่เขาจะภูมิใจเป็นพิเศษเลย <laughs> ก็เลย อยากมาเป็นนักเรียนนายสิบครับแต่ก่อนไม่รู้เลยครับนึกว่า ปลดแล้วก็มาเป็นอีกปีนึงได้เป็นนักเรียนนายสิบเลยอย่างเงี้ยครับ
ผมได้เรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 21 ครับ เป็นของโรงเรียนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับสอบครั้งแรกครับ ครั้งแรกก็ติดเลยครับ รู้สึกว่า ดีครับและมีความแบบดีใจครับเนี่ย ที่เขายังเปิดโอกาสให้แบบ ผมด้วยครับ แบบชาติพันธุ์แบบคนที่อยู่ ดอยแบบนี้ครับ ที่เขาอยากเป็นครับ แต่ให้ผมไปสอบแบบคนในเมืองนี่ผมก็ แบบแพ้เขาครับ แต่พอมีโอกาสเข้ามาแบบเขามีโครงการนี้เข้ามาก็ ผมก็ไปสอบ
ปัจจุบันกองทัพบกยังเปิดโอกาสสานฝันให้นักเรียนใน10ทหารบกที่มีคุณสมบัติเหมาะสมผลการเรียนดีได้มีโอกาสเข้าสู่เส้นทางการเป็นนักเรียนนายร้อยในโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเพื่อเป็นนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพบกรับใช้ชาติได้มากขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย
การเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของเรียนร้อยครับเขาจะรับในยุคของช่วงของเด็กม.4 ครับ แต่คราวนี้ผมจบม.6 ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ก็ได้ไปโอกาสต่อเรียน10ฐานบก ปรากฏว่าเขามีทุนให้ครับ ประมาณว่า10อันดับแรกในรุ่นเนี่ยครับให้มาเรียนที่โควต้าโรงเรียนร้อย ครับผมก็ได้มีโอกาสตอนนั้นได้เป็นที่1ก็เลยได้มาที่นี่ครับ
หลังจากจบม.6 ก็ ไปสมัครสอบนักเรียนจ่าทหารเรือแล้วก็เลือกพักนาวิกโยธินครับเรียนได้ลำดับที่5ของนาวิกโยธินครับ เขาจะนำประมาณ 10% ของแต่ละพรรคเหล่าไปสอบแข่งขันเป็นนักเรียนในเรือครับสรุปก็คือสอบไม่ผ่านในรอบวิชาการครับ แต่ว่าก็มีอาจารย์ที่สอนคณิตศาสตร์ที่โรงเรียนชุมทหารเรือท่านก็ให้คำแนะนำว่าถ้าความตั้งใจของเธอระดับประมาณนี้ ถ้าเอาไปใช้กับโรงเรียนใน10ฐานบก น่าจะได้โควต้าไปศึกษาต่อโรงเรียนเตรียมทหารแล้วก็โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ ก็เลยคิดวิตกอยู่ประมาณ1เดือนครับในการออกครั้งนี้มันจะเป็นเหมือนกับ กึ่งแรงกดดันแล้วก็กึ่งแบบคำมั่นสัญญาว่าผมจะต้องทำให้ได้ ก็เลยขอแม่ออก แม่ท่านก็
อนุญาต
สุดท้ายผมก็ตัดสินใจลาออก ก็ไปสมัครสอบเป็นนักเรียนใน10ทหารบกแล้วก็สอบติดเลยในรุ่นผมมีทั้งหมด20นายครับก็คือให้อัตราส่วน ประมาณ1 ต่อ 100ครับในช่วง ผลัดหนึ่งของผมเนี่ยมีประมาณ 1,100 นายดังนั้น จะนำคนที่ เรียนเก่งที่สุด11นายแรกมาศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารครับเมื่อศึกษาจบแล้วก็ขึ้นเหล่ามาศึกษาต่อที่ยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ต่ออีกเป็นระยะเวลา5ปีครับ
ถ้าหากจะบอกถึงน้องๆครับต้องบอกว่า เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับว่าในอาชีพทหารนั้นเรา มีหน้าที่ที่จะทำการเสียสละเพื่อประเทศชาติครับ โดย ถ้าหากเป้าหมายเราชัดว่าเราพร้อมที่จะเสียสละ เราต้องตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะรักษาสิ่งนั้นไว้ครับ
การผลิตกำลังพลของกองทัพบกในทุกระดับยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพและคุณสมบัติที่เหมาะสมกับสถานการณ์และบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานอกจากนี้กองทัพบกได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนไปศึกษาต่อในสถาบันทางทหารต่างประเทศเพื่อสร้างนายทหารสัญญาบัตรให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจระหว่างประเทศและนำความรู้ทางการทหารตลอดจนค่านิยมต่างๆจากประเทศตะวันตกกลับมาพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับกองทัพบกอีกด้วย
ผมว่าตอนนี้มันค่อนข้างไปในทางที่ดีนะครับเพราะว่า อย่างเช่นตัวผมเนี่ย ในการเรียนการสอนปกติเนี่ยผมบางครั้งก็จะมีการสอดแทรกพวก ค่านิยมพวกนี้ครับให้นักเรียนเข้าใจว่า เราสามารถที่จะบูรณาการ ค่านิยมของกองทัพไทยเนี่ยกับค่านิยมที่ผมได้รับมาจากต่างประเทศได้เช่นกันทำให้เขาเห็นว่าจริงๆทุกอย่างมันก็ ไปทางที่ดีกันหมดครับนักเรียนก็จะค้นพบคำตอบด้วยตัวเองครับนักเรียนทหารนะครับโตขึ้นไปเป็นนายทหารสัญญาบัตรซึ่ง มีหน้าที่ในการที่จะเป็นนักวางแผนของกองทัพ ไม่ใช่นักปฏิบัติอย่างเดียวแต่เป็นคนที่วางแผนให้กับหน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้วิชาการอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอครับแต่เขาจำเป็นที่ต้องสามารถจะบูรณาการองค์ความรู้ที่เขาได้รับจากส่วนการศึกษาเนี่ยเชื่อมเข้ากับความเป็นทหารของเขาได้ด้วย
นี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะที่เราจะสามารถสะท้อนภาพระบบการเรียนการสอนของกองทัพบกที่จะผลิตบุคลากรออกไปเป็นทหารรับใช้ชาติอย่างสมภาคภูมิมีความรู้ความสามารถเต็มเปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์แล้วก็มีความพร้อมที่จะปกป้องเอกราชและอธิปไตยของไทยตลอดไปจากรุ่นสู่รุ่นวันนี้สวัสดีค่ะ